เหรียญห้าบาทเรือหงส์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ถ้าพูดถึงความหายากแล้วรุ่นนี้นะครับ หาค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่านะครับนะเหรียญห้าบาทเนี่ยนะครับ ถ้าทำออกมาหมุนเวียนนะครับที่เจอกันทั่วไปนะครับไม่รวมปี สองเก้า เนี่ยนะครับนะระหว่างปี สามสิบ กับ สามสิบเอ็ด เนี่ยปี สามสิบเอ็ด จะหายากกว่า แล้วคุณรู้ไหมว่าตอนนี้นะครับสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้ร้านปาหนันอยากได้มากๆครับ เพราะว่าตอนนี้ของขาดใครมีนะครับสามารถติดต่อได้แล้วราคาปัจจุบันนั้นอยู่ที่เท่าไหร่ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญห้าบาทเรือหงส์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครับผม ก่อนอื่นก็ต้องนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับ ผมบุญพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญหมุนเวียนนะครับ เหรียญห้าบาทเรือหงส์ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งเหรียญห้าบาทเรือหงส์นั้นนะครับนะว่ากันว่าทำออกมาทั้งหมดนะครับสามปีนะครับจะมีปี สองเก้า สามหนึ่ง และ สามสิบ ปี สองเก้า เป็นเหรียญในตำนานนะครับ ว่ากันว่าเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับ แล้วก็บอกเลยว่านะมีแค่คำบอกเล่าจากอาจารย์ที่เคยเห็นมาในยุคยุคนั้น ปัจจุบันนะครับนะเราไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนกันบ้าง แล้วภาพจริงๆเนี่ยนะเรายังไม่เคยเห็นเพราะว่าอย่างภาพที่เราใช้กันทั่วไปหรืออะไรเป็นเพียงภาพตัวอย่างเท่านั้นนะถ้าอย่างนะในในหนังสือหรือว่าในบรรดาเพจของอาจารย์ต่างๆ หรือรับซื้อเหรียญต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นภาพที่นะครับนะแต่งกันขึ้นมานะครับเพื่อให้เห็นว่าเนี่ยเป็นปี สองเก้านะครับแต่เราก็ไม่เคยเห็นของแท้กันสักทีนะครับนั่นน่ะตัวนั้นน่ะผมว่านะถ้ามีการเจอของแท้ออกมาประมูลเมื่อไหร่ผมว่าราคาเป็นล้าน เพราะว่ามันมีการทำคอนเทนต์ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันครับแล้วนะอันนั้นน่ะเป็นล้านแล้วปี สองพันห้าร้อยสามสิบ และปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นั้นราคาเท่าไหร่นะครับนะเดี๋ยวนะวันนี้นะครับผมจะให้ข้อมูลจากหนังสือเล่มนี้แล้วฮะเป็นหนังสือเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับโดยนะครับนะคุณหมอนะครับนะชัยยศนะครับเป็นคนทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะครับก็นะเดี๋ยวจะให้ข้อมูลจากตรงนี้นะฮะสำหรับนะครับใครที่มีของที่ร้านปาหนันประกาศรับซื้อนะครับนะหลังจากดูจบนะครับคุณนะอยากขายก็สามารถนะครับติดต่อเข้ามาได้ตามนี้นะครับ Facebook ปาหนันนะครับ ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดนะครับก็ติดต่อเข้ามานะร้านปาหนันรับซื้อหลายอย่างมาก หลายคนอาจจะนะไม่รู้ว่าเราซื้ออะไรบ้างนะบางทีของในบ้านคุณอาจจะมีของเรารับซื้ออย่างเช่นพวก เงินตราโบราณนะเหรียญโบราณนะครับนะเหรียญที่ระลึกหายากธนบัตรเก่าธนบัตรโบราณนะเครื่องเงินเครื่องลายคามอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะเรารับซื้อนะครับของมีค่านะของสะสมมีค่าทุกอย่างนะครับที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับนะพวกเงินทองนาคอะไรเงี้ยถ้าเกิดคุณต้องการใช้เงินไม่อยากสะสมแล้วหรือว่าต้องการจะเอาทุนไปทำธุรกิจอะไรเนี่ยคุณสามารถติดต่อเข้ามาหาเราได้นะครับนะลองส่งภาพมาประเมินราคากันนะครับนะตามช่องทางต่างๆนะครับที่ผมให้ไว้นะครับอ่ะมาพูดถึงเหรียญ เหรียญนี้นะครับนะเหรียญห้าบาทเรือหงส์
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
เหรียญห้าบาทเรือหงส์ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนั้นนะครับนะบอกเลยว่าเป็นปีที่หายากนะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตเนี่ยเพียงแค่สองล้านสี่แสนเหรียญครับในคู่มือนะครับในคู่มือประเมินไว้ว่าเหรียญนี้นะครับจำนวนนะจะราคาราคานะครับจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะขายกันประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแต่ว่าช่วงหลังก็เหมือนกับว่าราคาก็มีร่วงลงมานะครับนะก็นะครับนะตามคู่มือเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลยนะคู่มือนะเนี่ยนะคู่มือเนี่ยนะบอกไว้นะตามนี้เลยนะครับนะอันนี้ปีสองเก้าปีสองเก้านี้ออกไปก่อนเลยเพราะว่านะครับหายากครับราคาคงเป็นล้านแล้วแหละนะ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบ น้ำหนักจะอยู่ที่ขนาดจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ มิลนะครับนะน้ำหนักอยู่ประมาณ เจ็ดจุดห้า กรัม จำนวนการผลิตอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ล้านตัวนี้มีค่อนข้างจะเยอะนะถ้าเกิดมีสภาพผ่านการใช้หรืออะไรนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะนะ สี่สิบเอ็ด ล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเหรียญ อ่าแล้ว ปีสามสิบเอ็ดเนี่ยนะสามสิบเอ็ดเนี่ยนะก็ ขนาดจะอยู่ที่ประมาณนะครับสองนะจุดสี่นะยี่สิบสี่มิลนะก็ประมาณนะสองสิบกว่าๆนะครับแล้วก็น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า กันนี่แหละจำนวนการผลิตอยู่ตรงนี้ครับ สองล้านสี่แสนเหรียญเท่านั้นเองครับถ้าเปรียบเทียบกับปี นะปีสามสิบ สี่สิบกว่าล้านเนี่ยกับสองล้านเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะมากทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับที่สาเหตุที่เป็นแบบนั้นนะครับเป็นแบบนั้นเพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นั้นมีการเปลี่ยนรูปแบบของเหรียญห้าบาทนะจากเรือหงส์เป็นวัดเบญจมาบพิตรเพราะฉะนั้นนะครับนะเมื่อมีการเปลี่ยนรูปแบบนะครับนะปีสามสิบเอ็ดเนี่ยก็เลยทำออกมาคล้ายๆเหมือนว่านะมีมีเศษๆนะโผล่ขึ้นมาเท่านั้นเองครับนะก็ไม่ได้ไม่ได้นะทำออกมาใช้กันเยอะแยะมากมายนะก็นะกลายเป็นหนักที่ปีสามสิบเอ็ดนู่นที่มีการที่เป็นวัดเบญจมาบพิตรอ่ะนะปาเข้าไปก็ สี่สิบสี่ล้านเหรียญเห็นไหมฮะ ก็คือพูดง่ายๆคือสามสิบเอ็ดก็อาจจะไม่อยากมาใช้ละนะก็เลยเอาไปทำเป็นนะแบบเรือหงส์นี่ไม่อยากมาใช้เอาเป็นแบบวัดพระแก้วแทนนั่นแหละครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นั้นจึงมีราคาเล่นกันยิ่งสภาพสวยๆนะครับร้านปานันเนี่ยนะครับก็ขาดแคลนมากนะอยากได้ตอนนี้มีออเดอร์สั่งเข้ามาเยอะมากมายเผื่อใครมีเป็นถุงนะครับมาตกลงราคากันได้แล้วมันมีข่าวกระแสว่าโอ้โหราคาปีสามสิบเอ็ดเนื่องจากหายากราคาเล่นกันไปแสนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเอ่อสามเอ็ดมันมีโอกาสเจอไงเวลาคนเอาเอาเหรียญเรือหงส์เนี่ยนะปีออกมาหาเนี่ยเขาก็จะมีโอ้สามสามศูนย์เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากแต่บางทีมี เรือหงส์ปีสามหนึ่งเนี่ยโผล่มาประมาณ สองสาม เหรียญคนก็คิดว่าอุ้ยมันหายากจริงๆนี่นะคนก็ไปเชื่อกันว่านะราคาเป็นแสนกันตามข่าวลือข่าวลวงต่างๆที่มิจฉาชีพทำออกมาเพื่อที่จะหลอกให้คุณเอาไปทำนะใบรับรองใบประกันซึ่งผมก็พยายามเตือนบ่อยๆนะครับเพราะว่าราคาจริงๆเนี่ยสวยๆเนี่ยยังขายกันอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเผลอๆปัจจุบันเนี่ยราคาร่วงต่ำกว่านี้ด้วยซ้ำนะร่วงต่ำกว่านี้ด้วยซ้ำนะฮะก็ราคาจริงนะเป็นแสนไม่มีหรอกถ้าเป็นแสนเนี่ยผมบอกเลยว่ามาเอาที่ผมได้ถ้าถ้าถ้ามันถ้าถ้ามีคนให้เป็นแสนเนี่ยนะคุณลองมาถามซื้อถามซื้อผมได้ราคาผมนะถ้ามีของเนี่ยนะไม่ไม่เกินไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบหรอกตอนนี้นะครับมาถ้าเป็นแสนมาเอาที่ผมไปได้เลยครับนะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปแบบประมาณว่าโอ้โหแบบนะไปเชื่อมิจฉาชีพตกเป็นเหยื่อมันอะไรอย่างนี้นะตอนนี้ก็คือเจอกันเยอะมากๆนะมิจฉาชีพซึ่งปัจจุบันนะต้องบอกเลยว่านะเพื่อนบ้านเรานะเพื่อนบ้านเราเนี่ยโอ้โหมีขบวนการที่แบบว่าตั้งแบบว่าเป็นองค์กรมิจฉาชีพโดยเฉพาะเลยหลอกคนไทยเอาทุกทิศทุกทางเลยนายทุนก็มีทั้งจีนทั้งไต้หวันแล้วก็มาตั้งศูนย์บัญชาการอยู่แถวปอยเป็ดอย่างเงี้ยนะอยู่แถวท่าขี้เหล็กอย่างเงี้ยแล้วทีนี้นะคนไทยก็นะรับสมัครแอดมินอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหรายได้ดีก็คือข้ามไปสุดท้ายนะส่วนใหญ่ไอ้ที่ไอ้ที่ อ่านะข้ามไปอ่ะนะส่วนใหญ่นะก็อย่างฝั่งเขมรเนี่ยก็จะมีทางอย่างคนไทยเนี่ยที่เป็นทางอีสานใต้เนี่ยก็ที่เขาสามารถพูดภาษาเขมรได้ก็อยู่ไปเป็นแล้วไปเป็นมิจฉาชีพอยู่ทางนู้นเยอะเลยนะเพราะฉะนั้นนะครับนะระวังให้ดีแล้วกันอย่าตกเป็นเหยื่อครับเนี่ยนะมาดูข้อมูลจริงของเรานะเดี๋ยวนี้โอ้โห YouTube ก็โคตรมั่วมากนะมั่วมากเพราะฉะนั้นดูข้อมูลของผมดีกว่าครับนะรับรองว่านะครับคุณได้ข้อมูลจริงแล้วร้านเรารับซื้อจริงๆครับยืนยันรับซื้อจริงเลยอย่างที่บอกว่าอะไรที่ผมประกาศรับซื้อเนี่ยคุณดูสักนิดหนึ่งว่าผมรับซื้อแบบไหนนะแล้วจากนั้นนะครับคุณก็ส่งมาขายนะหรือว่าคุณมาดูเนี่ยเวลาผมไลฟ์เนี่ยนะครับผมจะเปิดเอาตัวอย่างมาให้ดูว่ามีอะไรที่แบบส่งเข้ามาได้คุณเอาแบบนั้นอ่ะนะไป ไปประยุกต์อะไรก็ได้นะเพราะว่าบางทีอย่างเหรียญขยื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้ามันขยื่นเหมือนกันนะผมรับซื้อหนึ่งบาทขยื่นบางทีคุณมีห้าบาทขยื่นเนี่ยอย่างเงี้ยขายได้เออนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ